เกิดอะไรขึ้นครับ น้องลำเพลิน ลูกสาวพ่อโจแม่นุชมีความเคลื่อนไหวถึงพี่อุ๋งอิ๋งแบบนี้ท่ามกลาง FC แฟนคลับที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันแบบรัวๆนะครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ครับทุกคนน่ารักมากๆ น้องลำเพลินแฟนเพจได้มีความเคลื่อนไหวครับ โดยโพสต์รูปนี้เลยนะครับ เป็นรูปน้องลำเพลินถ่ายรูปคู่กับน้องยูมิ นักแสดงเด็กครับที่จะมาสวมบทบาทเป็นพี่อุ๋งอิ๋งนะครับ น้องลำเพลินเนี่ยได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ครับทุกคนบอกว่าหนังหอบฝันหนูเล่นด้วยอีกคนได้ไหมอะป๊าป๊าให้หนูเป็นพี่อุ๋งอิ๋งตอน 7 ขวบก็ได้ แล้ว 10 ขวบเนี่ยให้เป็นพี่ยูมินี่นะครับทุกคนโอ้โหนะครับ ลูกสาวผู้สร้างทั้งทีครับทุกคนเนาะจะไม่ให้เล่นได้ยังไงครับทุกคนสำหรับน้องลำเพลินลูกสาวพ่อโจแล้วก็แม่นุชนั่นเองครับทุกคนได้โพสต์ข้อความเอาไว้ หลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเนาะด้วยความเอ็นดูนั่นเองครับทุกคน แน่นอนครับว่า story เรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีอยู่ในหลายช่วงหลายเวลาด้วยกันนะครับ 10 ขวบโอ้โหสามารถเป็นน้องยูมิได้อย่างสบายเลยครับทุกคนส่วน 6-7 ขวบเนี่ยครับทุกคนสามารถเป็นน้องลำเพลินได้เลยนะ เพราะว่าช่วงเวลา 6-7 ขวบเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เริ่มสู้ชีวิตมาแล้วใช่ไหมครับ น้องก็ไปประกวดร้องเพลงกับครูนิพาพรด้วยน่าติดตามมากๆครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับและน้องลำเพลินออกมาเคลื่อนไหวถึงพี่สาวแบบนี้ออกมาโพสต์แบบนี้ยิ่งสร้างความน่ารักแล้วก็น่าชมให้กับ FC แฟนคลับเป็นอย่างมากเลยครับทุกคนหลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันแบบรัวๆนะ ไม่ว่าจะเป็นน้องออมแอมเพชรบ้านแพงเองที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกว่าเอ็นดูมากนะครับทุกคนนะโอ้โหจริงด้วยนะครับน้องลำเพลินก็ร้องเพลงหอบฝันได้โอ้โหคอมเมนต์เพียบเลยครับทุกคนเนาะลำเพลินเนี่ยก็คือช่วง 7-8 ขวบได้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของน้องยูมิครับทุกคนก็แสดงเป็นสัก 11-12 ขวบ อันนี้คือกำลังพอดีเลยนะครับทุกคนอย่างที่บอกครับทุกคนวันนี้เองอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับน้องก็ได้โพสต์นะครับฝากผลงานการแสดงของน้องด้วยนั่นก็คือภาพยนตร์หอบฝันที่จะเปิดกล้องเร็วๆนี้นั่นก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองครับก็จะเริ่มบวงสรวงกันแล้วนะครับพร้อมเขียนข้อความทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยบอกว่าบวงสรวงภาพยนตร์หอบฝันฝากอีกหนึ่งผลงานการแสดงของหนูในเด้อจ้า นี่คือข้อความของทุกคนที่น้องได้โพสต์เอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเอง เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เลยนะครับทุกคนก็บอกว่าความหมายตรงๆตัวเลยนะครับพอใจเท่าที่มียินดีเท่าที่ได้ไม่ทะเยอทะยานจนเกินตัว นี่คือคำคมที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้โพสต์เอาไว้นั่นเองครับทุกคนแน่นอนว่าน้องมีผู้ติดตามเยอะนะครับทั้งเยาวชนรุ่นใหม่รวมถึง FC แฟนคลับนะครับก็ถือว่าเป็นข้อคิดแล้วก็เป็นคติสอนใจให้กับแฟนๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับทุกคนเนาะถึงแม้ว่าตอนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับจะมีชื่อเสียงที่โด่งดังมากๆมีฐาน FC แฟนคลับครับทุกคนที่รอ support น้องอยู่นะครับแต่น้องก็เป็นคนที่ไม่เคยทะเยอทะยานครับทุกคนแล้วก็ตัวสวนทางกับความดังของตัวเองครับยังทำตัวติดดินบ้านๆนะครับทุกคนนี่แหละคือสิ่งที่มัดใจ FC แฟนคลับจนมาถึงปัจจุบันนี้นั่นเองครับทุกคนไม่มีวันไหน ที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนจะไม่ได้รับมาลัยคล้องคอบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับปัจจุบันนี้ครับทุกคนผลงานของน้องก็ต้องบอกว่าผลงานล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นละครสงครามหมอลำใช่ไหมครับที่เพิ่งลาจอไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดกล้องอีกแล้วครับทุกคนนั่นก็คือวันพรุ่งนี้ครับสำหรับภาพยนตร์หอบฝันครับทุกคนซึ่งอำนวยการผลิตโดยบอสโจยมนินทร์นะครับซึ่งวันนี้ทุกคนก็คงจะได้เห็นแล้วว่าวันนี้จะเป็นคุณแบงค์ท้องทุ่งนะครับผู้กำกับภาพยนตร์หอบฝันครับทุกคนมีการไป survey แล้วก็ไปดูสถานที่ในการถ่ายทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่ามี location ไหนบ้างครับทุกคนที่น่าถ่ายทำนั่นเองครับพรุ่งนี้ก็น่าจะมีการเปิดกล้องแล้วก็ลุยถ่ายเลยนั่นเองครับอุ๋งอิ๋งน้องก็ยังได้ฝากข้อความเอาไว้ด้วยครับทุกคนว่าฝากผลงานการแสดงของน้องเอาไว้ด้วยนะครับกับภาพยนตร์หอบฝันและวันนี้ครับทุกคนก็ได้นักแสดงเด็กไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนอย่างน้องยูมิสาวน้อยจากอุดรวัย10 ขวบครับทุกคนที่มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะครับแล้วก็มีหน้าตาแบ้ๆนะครับทุกคนมีหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นเดียวกันจะมาสวมบทบาทเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวัยเด็กนั่นเองครับทุกคนเพราะวันนี้เราดูแววตาแล้วเราดูการออกเสียงแล้วก็การพูดคุยกับบอสโจยมนินเนี่ยน้องค่อนข้างเป็นคนที่มีสมาธินะครับทุกคนสำหรับน้องยูมิเนาะน่าจะถ่ายทอดอารมณ์ได้เป็นอย่างดีเลยครับทุกคนสำหรับการสวมบทบาทเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็น่าจะแจ้งเกิดนะครับทุกคนเนาะอุ้มอิมคาดว่าแจ้งเกิดแน่นอนสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะพ่อโจก็นะครับได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ครับทุกคนเมื่อสักครู่ก็เป็นข่าวเป็นคราวกันไปเป็นที่เรียบร้อยเลยเกิดอะไรขึ้นอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับโพสต์ร่ายยาวเลยนะครับทุกคนฝากไปกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะอุ้มอิ่มได้เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าน่าติดตามมากๆสำหรับโปรเจกต์ใหญ่หนังหอบฝันนะครับที่บอสโจยมนีเนี่ยกำลังจะสร้างหนังที่อิงจากชีวิตของเด็กหญิงสู้ชีวิตอย่างน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรหอมหวนชีวิตเนี่ยไม่ง่ายเลยครับทุกคนแล้วก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบต้องบอกว่าชีวิตอุ๋งอิ๋งเนาะทุกคนสู้มาจริงๆครับหลายคนบอกว่าได้ฟังเรื่องราวของน้องแล้วน้ำตาไหลครับก็คงจะไม่ต่างกันเมื่อได้ติดตามอุ๋งอิ๋งตั้งแต่แรกๆแล้วทุกคนไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ไหนเราก็จะมีน้ำตากันทุกครั้งนะครับ น้องหอบเอาความฝันมาสมัครหลังฮ้านด้วยจุดประสงค์ที่อยากจะได้เงินหลักร้อยครับทุกคนเพื่อที่จะไปจุนเจือครอบครัวซึ่งอิงก็มีภาระหน้าที่เนาะอยากจะส่งน้องเรียนใช่ไหมครับรวมถึงอยากจะหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวนะครับให้อยู่รอดในตอนนั้นครับทุกคนซึ่งตอนที่น้องมาสมัครหลังฮ้านเนี่ยจะเป็นช่วงที่ผ่านจากโควิดมาพอดีเนาะทุกคนแล้วอิงก็ดังเปรี้ยงเลยจากคลิปที่มาสมัครหลังฮ้านกับบอสโจยมนินทร์นั่นเองนะครับบนเส้นทางนี้ครับทุกคนก็ไม่ได้ง่ายเลยครับทุกคนน้องก็มาสมัครหลังฮ้านกับบอสโจยมนินทร์ก็ฝึกฝนมาอย่างยาวนานครับไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงนะครับบนเวทีหมอลำซิ่งที่ได้รับโอกาสจากอาจารย์ตั้มนครินทร์พันไทยนะครับรวมถึงการร้องเพลงรับจ้างบนรถแห่ แล้วก็มีการร้องเพลงตามตลาดนัดอีกครับทุกคนซึ่งพ่อแม่ FC แฟนคลับก็อินในเรื่องราวนี้มากๆเนาะทุกคนแล้วก็ฟังพ่อไก่ฟังแม่ค้าในตลาดเนี่ยพูดถึงน้องอีกก็โอ้โหมีน้ำตากันอย่างแน่นอนครับทุกคนแล้วมิมก็ยังได้เขียนข้อความเอาไว้อีกบอกว่าจนกระทั่งวันนี้อุ๋งอิ๋งนะครับน้องชื่อเสียงโด่งดังมากๆแล้วก็โลดแล่นมาในวงการอย่างยาวนานเลยนะครับซึ่งได้รับโอกาสจากบอสโจยมนินทร์นั่นเองครับตอนนี้ทุกคนรู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทั่วประเทศด้วยบทเพลงแจ้งเกิดนะทุกคนจะเป็นหอบฝันมาหลังฮ้านเลือกเขาสาอ้ายสาวสำน้อยคอยฮักเอิ้นฮักนางเอกน้อยโอ้โหเพลงน้องเยอะมากๆเป็นอัลบั้มหนึ่งได้เลยครับทุกคนแล้วก็โปรเจกต์ล่าสุดนะครับที่บอสโจยมนินเนี่ยกำลังจะทำนั่นก็คือการสร้างหนังที่เป็นชีวิตอุ๋งอิ๋งเลยนะครับเป็น story เรื่องราวและเรื่องราวของน้องในชีวิตเนี่ยก็คือเยอะมากๆเลยครับทุกคนให้พวกเราได้ติดตามนะครับพร้อมฉายในกลุ่มปิดแฟนให้กับแฟนๆได้รับชมเนี่ยน่าจะเป็นปลายเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นั่นเองครับทุกคนด้วยบัตรราคา179 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหน่าติดตามมากๆจริงๆนะครับและยิ่งวันนี้ครับทุกคนทางด้านบอสโจยมนินเนี่ยได้เปิดตัวเนาะทุกคนน้องยูมิใช่ไหมครับทุกคนที่จะมาสวมบทบาทเป็นพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เรียกได้ว่าน่าติดตามกว่าเดิมอีกเนาะทุกคน วันนี้อุ๋งอิ๋งก็เนาะโพสต์คำคมนะครับพอใจเท่าที่มียินดีเท่าที่ได้
น้องยูมิค่ะ
น้องยูมินี่คือคนที่ผ่านเข้ารอบหลังจากที่แฟนคลับแฟนเพลงทักมาผมเกือบ200แชทนะครับหลังจากที่ประกาศไปว่ารับสมัคร คนที่จะมาแสดงเป็นองค์อิงเป็นแบงอายุประมาณ9 ขวบ10 ขวบได้แล้วครับนี่ก็คือน้องยูมิเป็นคนที่เข้ารอบครับน้องยูมิอายุกี่ขวบลูก
10 ขวบค่ะ
10 ขวบเป็นคนจังหวัด
อุดรธานีค่ะ
อุดรธานีวันนี้มากับใครลูก
มากับยายค่ะ
มากับยายโอ้ดีใจบ่
จ้า ดีใจค่ะ
ยายเป็นโมเป็นพุทธขาผม
จ้า
โอ้โหนะครับ หลังมือขึ้นบ้านนั่นแหละผมเลยทักไปบอกนะครับและจะมาบวงสรวงด้วยนะครับมีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลบ่ลูก
จ้า
มักเพลงไหนของพี่อุ๋งอิง
มักทุกเพลงเลยค่ะ
มักทุกเพลง เพิ่นส่งรูปแล้วก็ส่งเสียงมาให้ มันมีหม่องติ
น่าติดตามมากๆครับทุกคนแล้วพรุ่งนี้เนาะมารอติดตามบรรยากาศงานบวงสรวงกันนะครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์หอบฝันเนาะแล้วก็น้องก็น่าจะได้ประกบกับพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพรุ่งนี้เดี๋ยวรอทำข่าวน้องยูมิกับพี่อุ๋งอิ๋งเนาะทุกคนกับการประกบกันครั้งแรกนี้อุ๋งอิ๋งตอนเล็กแล้วก็อุ๋งอิ๋งตอนโตถ้ามีน้องลำแพนนี่คือแบบโอ้โหเป็นตอนเล็กตอนเด็กแล้วก็ตอนกลางแล้วก็ตอนโตได้เลยนะทุกคนน้องลำแพนนะเหมือนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนก็ฝากพ่อแม่ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเริ่มหนาวแล้วฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ
ก็รู้สึก